ไล่ปูใบปูไล่โอ้โหปูนะโอ้จับปูสดๆพี่น้อง นี่ครับตัวไฮไลท์เฮาที่เด็ดในโอ้ สุดยอดครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ตายไข่ลงไปครับโอ้ยหอมหุยๆตากล้องเลยก็ โอ้มื้อนี้ได้ปูมาพี่น้องปูนะ ไปจับปูมา นี่ปูสดๆเลยปูมาแน่ปูปูยังก่อน ปูนะ
ใบ
ปูไล่ปูใบปูไล่โอ้โหปูนะโอ้จับปูสดๆพี่น้อง ทะเลด้วยนี่ ฝีมือของเชฟทีมเฮา เพชรฆาต เพชรฆาตเมืองหนองคาย ปล่อยลงคลอง
ใช่
นี่ก็ตายแล้ว
โอ้
นานยายายายังมีผิดอยู่อย่างเงี้ย
เจ็บอยู่ตัวนี้ว่าแต่ว่าแต่หนีบ่ ว่าแต่หนีบ่ ว่าแต่หนีบ่เจ็บ
เฮ็ดยังกินเชฟมื้อนี้
ผัดผงกะหรี่
โอ้เชฟจะโซ่ผัดผงกะหรี่ให้กินมื้อนี้โอ้พุ่นน่ะ สวยงามสวยงาม ครับผมมื้อนี้มื้อนี้เชฟฟิล์มจะเฮ็ด ผัดผัดผงกะหรี่ปูฮะปูม้ากินครับพุ่นน่ะ หามาใหม่ๆสดๆครับอืมผมไปจับมาจากทะเลมาหั่นครับ นี่เห็นบ่ ยังบ่ตายเลยพุ่นยังดิ้นตะนาวตะนาวตะนาวอยู่ โอ้มื้อนี้เชฟฟิล์มนั่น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 มันใส่มือเอาแล้วโอ้ตัวใหญ่สุดแล้วพี่น้อง พี่อ่ะ โอ้ นี่ครับตัวไฮไลท์เฮาที่เด็ดในโอ้ สุดยอดครับอืมนี่เซฟมือเซฟซิมจับได้ได้นี่ครับเซฟซิมจับได้ โอ้คักคักคักพูดนะ โอ้ไข่เต็มท้องไข่เต็มกระดอง โอ้ หัวมีจังบ่แตกบ่แน่นอนแต่ อืม ผัดผงกะหรี่แบบบ้านๆ ครับเสร็จแล้วก็ล้างอุปกรณ์ครับนี่ครับ เฮ็ดแบบบ้านๆครับ นี่ครับ เสร็จพิมพ์พาได้เครื่องหม้อเลยพุ่นน่ะโอ้ หาอยู่หากินมานขนาดเพิ่นนี่ หากินเก่งเด้นี่ พุ่นน่ะโอ้ โอ้ใส่กระเทียมลงไปแล้ว เดี๋ยวก็ปรับไฟจักหน่อย อืม นี่เตรียม ผัดกระเทียมเรียบร้อย โอ้ยหอมขนาดไหนยังอ่ะ ผงกะหรี่เบ้า นี่ละ สูตรเด็ดของเชฟฟิล์ม เฮ็ดได้ทุกอย่าง แซ่บพร้อม เชฟทำอาหารสายอินดี้ เพื่อชีวิตขนาด เมืองแต่ทรงผมก็รู้ อืม มึงนี่สายยาเปียบเปียบ อ้าว
ยังปรุงดีกว่า
เอา เอา ใจ เชฟวินเทจครับวันนี้โชว์ฝีมือนี่ใส่อีกระปูลงไปพี่น้อง โอ้จวดจวดแล้ว นี่ มืดแน่พี่น้องแบบเรียวๆบ่ได้แต่งฟงแต่งไฟแนวใด อืมเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องว่า เฮ็ดดราม่าเลยครับอืม ใช้ชีวิตแบบบ้านๆครับ เฮ็ดอย่างนี้อย่างใดก็เฮ็ดจังซั่นกินจังซั่น แบบอืม โอ้ เริ่มเป็นสีเริ่มจะมีสีไม่สั่นแล้วบัดนี้ อืมเร่งไฟจวดๆสักหน้อยบัดนี้ พื้นที่ครับแคบสักหน่อยครับอืมก็ถ่ายตามนี่แหละครับตาม เลี้ยวๆครับบ่ได้ตัดแต่งอย่างนี้มากมาย อืมเห็นวิถีชีวิตครับวิถีชีวิตของเชฟ อืม เชฟอินดี้เชฟฟิล์มของเรา อืมเติมน้ำลงไปจักหน่อยขวนนะโอ้ผิวขนาดได้กันเฮ็ดให้เฮ็ดน่ากิน แนวเพิ่นมัก สายอินดี้มักเฮ็ดแนวกิน นะ โอ้เริ่มเหลืองอุ้ยหุยแล้วบัดทีนี้ โอ้เป็นตาแซ่บแล้วบัดทีนี้โอ้พู้นน่ะ คักๆๆ นี่อย่างมันนะ
มันปู
มันปูโอ้คุณน่ะคนกำลังเข้มข้นแล้วมันปูมันยังจวดๆเลยเว้ย ปาดปูหน้าบ้านเฮาเนาะ แน่หนานี่มันขนาดแล้ว
หน้าหนาวงั้นเหมือนกัน
เนื้อหนาเกี่ยวเขาเนี่ยปู ปูหน้าบ้านเฮานี่มันจวดๆปูทะเลกับมันคือกันพี่น้อง โอ้ อืม ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ตายไข่ลงไปครับอืม
นี่
แล้วก็คนตัวเลยตัวเลยคือเก่า โอ้เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มเห็นสีเห็นสันแล้วเป็นตาแซ่บบ่ โอ้แต่ตากล้องนี่หอมแล้วพี่น้องโอ้น่ะโอ้ติด ตะหลิว คุณน่ะเข้มข้นขนาด ขนาดแค่ใส่ไข่ได้นี่เว้ย คุณน่ะโอ้น่ะ โอ้พุ่นน่ะโอ้เป็นตาแซ่บขนาดว่าซั่น อ้าวเตรียมหั่นหอมไว้บัดทีนี้ โบเรียงเฮ็ดแนวกินนี่ไว้ใจเซฟพิมพ์ได้เลย แซ่บทุกเมนู บ่ เซฟอินดี้วินเทจ อืม
น้ำตาล
โอ้ใส่น้ำตาลลงไป
รสดี
อืมอัดรสดีลงไปผงชูรสแป้งนัวบ้านเฮาล่ะพี่น้อง อืม อย่างนอกบัดนี้
ผงชูรส
ผงชูรสโอ้โห อืมมันหอยเล็กน้อย อืมปวดเว้ย คิวขนาดตัว น้ำปลาใส่ไปเล็กน้อย แล้วก็คนตัวเลยตัวเลยคือเอาพี่น้อง นี่ขั้นตอนสุดท้ายครับ โรยผักลงไปโอ้ยนี่ปิดไฟแล้วโอ้ เทคนิคของเขาดอกนะนี่ อืมผักเราก็ปิดไฟโหลดนะมันก็จะหอมเราก็เสียบว่า สนุกว่า เสร็จแล้วครับนี่ เป็นไงเป็นแซ่บบ่พุ่นโอ้ยหอมหุ่ยๆตากล้องนี่ก็ ทำลายไหลแล้วหอมขนาดอยู่อยู่ไกล เอาชิมมึงดูไปสินี่ บ่ต้องห่วงดอกแซ่บขนาด
ยิ้มหวยครับเลย
ชิมมึงกันนะ
ตักไม่ทำไมน้ำ
โอ้หมดพอดี